หลวงพ่ออยากให้ได้ความจริงความจริงโอ้นี่บ่อานาปานสติมันเป็นจังซี่บ่โอ้นี่บ่ทรงฌานเป็นจังซี่บ่เจ้าของเฮ็ดเป็นเลื่อนว่าได้ของจริง อันนั้นภาษาเสือซื่อๆเด่นโอ้ยเพิ่นเว้าถูกเนาะโลดเนาะเสืออยู่ทางเฮ็ดบ่ทันได้ เข้าใจว่าละบาดนี้
ค่ะ
มันจังถึง ต้องถึกด่าซะก่อนจักคืนหนึ่ง <laughs> มันจังเป็น <laughs> ถ้าบ่ด่าก็บ่เครียดตัวเนาะ แต่เครียดหลายกูเครียดให้เพิ่นเฮ็ดหยังก็ย้อนมาหาเจ้าของตัวเพิ่นก็เว้าถูกก็ว่าเด้กูเฮ็ดแนวนั้นเบิด แม่นบ่ล่ะ ตะกี้พวกเจ้าให้ทานนั่นขอเบิดนั่นแหละ แม่นบ่ซั่น
ตั้งใจมาจะจะถาม เอ่อหลวงพ่อว่า เฉพาะตัวโยมเนาะ ทำบุญตั้งใจอยู่บ้านว่าจะเว้าจั่งซั้นจั่งซี้มาถึงบ่อนแล้วเว้าบ่ได้เลยค่ะทานไปเลยบ่เป็นหยังเดะเนาะค่ะ